เปิดครัวทุกคน วันนี้นะพบกับเมนูสะเดาซีอิ๊วหวานปลาเก๋าเผาจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เริ่มเลย เอาใบมะกรูดกับตะไคร้นะยัดเข้าไปในตัวปลาก่อนจะได้หอมๆที่เห็นอยู่นี่นะคือไข่ขาวกับเกลือคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน สัดส่วนนะต้องดูเอาเอง อย่าให้มันแห้งหรือให้มันเหลวไป ต่อมานะเอาใบตองเนี่ยมาลองตะแกรงไว้ แล้วก็เอาเกลือกับไข่ขาวที่เราผสมไว้ปูไปที่ด้านล่างก่อนแบบนี้ แล้วก็ยกปลาเก๋ามังกรของเรานะวางลงไปเลย เอาเกลือที่เหลือนะพอกให้ทั่วตัวปลาเลย ไม่ต้องกลัวเค็มนะทุกคน คือคุณชายนะนางไม่ได้เอาเกล็ดปลาออก เพราะฉะนั้นนะความเค็มเนี่ยมันจะเข้าไปได้แค่เล็กน้อยทำให้เนื้อปลาเนี่ยมันกำลังเค็มแบบปลาแรมปลาแรมกำลังดีอะพอเสร็จแล้วนะเราก็ยกปลาเนี่ยมาไว้บนเตา โอ้โห ใหญ่กว่าเตาอีกทุกคนดูดิ แล้วก็อย่างที่เห็นนะก็คือมันใหญ่มาก เราไม่สามารถกลับด้านปลาได้ คุณชายนางเลยก็ต้องเอาถ่านนะขึ้นมาสุมไว้ด้านบน ให้ปลาเนี่ยมันสุกทั่วถึง แล้วก็เผาทิ้งไว้เลยเป็นเวลา 2 ชั่วโมง ระหว่างรอนะมาทำตัวน้ำจิ้มซีอิ๊วหวานกัน น้ำตาลโตนดนะ3ส่วน น้ำมะขามเปียก1ส่วน แล้วก็ซอสฝาแดงของภูเขาทองนะ2ส่วน แล้วเราก็เคี่ยวเลยให้มันละลายเข้ากันดี เสร็จแล้วตั้งทิ้งไว้ให้มันเย็น ระหว่างนั้นนะมาลวกสะเดากัน ตั้งน้ำให้เดือดเลย สาดสะเดาลงไปลวกประมาณ 30 วิ เสร็จแล้วตักขึ้นแล้วเอามาน็อกน้ำเย็น เจียวของกันต่อ หอมเจียวก่อนเลย ให้มันสีเหลืองทองกรอบหอมแบบนี้ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ตามด้วยเจียวกระเทียม ทอดพริกแห้ง แล้วตอนนี้นะน้ำจิ้มซีอิ๊วหวานของเราเนี่ยเริ่มเย็นแล้วเราก็เอาที่เราทอดกระเจียวไว้เมื่อกี้สาดลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน กลับมาที่ตัวปลานี่โอ้โห เผาจนมืด คุณชายนางบอกว่าเสร็จแล้ว ถ้าทุกอย่างพร้อมแล้วไปจัดจานกันเลย เป็นไงได้ยินเสียงไหมเล่า บอกเลยทุกคนไข่ขาวกับเกลือนะพอโดนความร้อนคือแข็งเป็นหินน่ะ ดูดิคุณชายนางทั้งตอกทั้งงัดอ่ะหูยกว่าจะเปิดขึ้นมาได้ แล้วพอเปิดได้แล้วนะ ไปดูผลงานกันเลยนี่ ควันขโมงอีหลงโฉงเชงทุกคนเอ้ยแล้วบอกเลยหอมมาก เดี๋ยวเปิดเนื้อปลาให้ดู นี่ น่ากินไหมเล่า แล้วเนื้อปลามันสุกกำลังดีทุกคน มันก็เลยแบบฉ่ำๆหวานๆแล้วเนื้อปลาเก๋ามังกรมันจะมีความแบบแน่นๆ แล้วเรานะกินคู่กับสะเดา น้ำจิ้มซีอิ๊วหวานแบบหวานๆเค็มๆหอมๆอุ๊ยอร่อย เอาทุกคนลองไปทำกินกันดูช่วงนี้หน้าสะเดาพอดี แล้วก็เรียบร้อยทุกคนกับเมนูสะเดาน้ำจิ้มซีอิ๊วหวานปลาเก๋าเผาเชฟกระทะยักษ์จ้า